อนลูกฟ้อน
ก่อน
นางฟ้อน ฟ้อนอย่างง่วงลูกอย่างง่วงฟ้อน
ฟ้อนฟ้อน
คนหู้แท้
ฟ้อน
เด้อเดี๋ยวค่อยฟ้อน
เจอตัวแล้วมาล่ำมาสั่นว่าแม่ว่าไม่ให้ฟ้อน
ฟ้อนเด้อลูกฟ้อนเด้อ
ครับถือหมอลำพอดีแบบ
อืม เนาะถึงมาล่ำอยู่ดีมื้อนี้
เอาอยู่บ่เลขนี่แม่ฮะ
เอาจ้าแม่
ครับ
ให้คือบ่เอาล่ะลูก เศร้าซะเนาะ
อืม
เศร้าหรอครับท่านรวยเบิดทุกคนครับ
เศร้าเนาะ
เอาสามตัวตรงๆเห็นบ่นี่พวงมาลัยบางงาน
เฮ้ย เฮ้ยฟ้อนลูกฟ้อน ฟ้อนลูกฟ้อนเด้อฟ้อนเด้อจังน้อยเด้อลูกเด้อเดี๋ยวค่อยฟ้อนเด้ออย่าย่าน
สามตัวตรงๆ
อย่าย่านบ่ให้ย่าน
อ่าเดี๋ยวออกหน่อย
เก่งเลย
แม่ว่าบอก เอาของเก่าออกให้หมดว่าซั่นว่า
ว้าย
เข้ามาแต่บ่ทันได้นั่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
นี่มาแรงเนาะ
มาแรงมาแรง
มาแรงคนนี้มาแรง
เข้าทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชมเนี่ย สามเก้าศูนย์หกเลขที่ศาลพอดีนะคะ บนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมท่าน บ้านเลขที่ศาลนะคะท่านผู้ชมนี่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
บ่แม่นดูส่งเด้อแม่เมื่อยแห้ง แม่มาจากอินเดีย
เพิ่นแม่จากอินเดียพุ่นนะ โอ้ยมาจากอินเดียบ่แม่
ไปอินเดียลูกไปอินเดีย เอ้
ขึ้นเครื่องไปยังดีเนาะ
แม่ มาจากอินเดียจ้ะค่ะ
เมื่อยแห้งแม่ว่าเมื่อยแห้งมาจากอินเดีย เดินทางไกล บ่ได้นั่งเครื่องบ่แม่
มาจากอินเดียมาอยู่ลูกมาเลยอยู่ มาแล้วเด้พุ่นเด้แม่ไปลงพุ่นสนามพุ่นลูก
ลงสนามบิน
สนามพุ่นแหละแม่ไปแล้วลงแล้ว
อืม ก็เลยเมื่อยแห้งๆเลยมื้อนี้
ต้นใหญ่มาก สักปีนี่ค่ะพี่มณี
ต้นต้นแม่ตะเคียนน่ะบ่
ค่ะ
โอ้นับบ่ได้ แต่แม่นสิสองพันกว่าบ่
เฮ้ย
บ่ไหวแล้วแม่เมื่อยแห้ง
มามามา
นั่งลงกับดินเลย
มาจากอินเดีย
แสดงว่าลงเครื่องมาเนี่ยเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ไปลงเคียงหุ่นดีลูก
ไปลงเครื่องครับผม
แม่ไปลงเคียงแล้วได้หุ่นน่ะลวงไปไปลงเคียงดูมันกว้าง
อ๋อครับ
หุ่นแม่ลงเคียงหุ่น
ครับ
โอ้นางงามนี่งามแห้งเด้อ
ครับ
ที่นางนี่มีโชคมีลาภเด้อลูกสวย
ครับผม
สวยเหมือนลูกสาวแม่เลยนะเนี่ย
สวยเหมือนลูกสาวแม่เลย
คนใดแม่
นางล
นางรำหมอล
ำ
นางรำหมอล
เอามาลูกเอามาพี่อย่าไปเล่าลูกเอามาพี่ลูก
ครับอยากได้โชคได้ลาภครับ
มานี่พี่แจ๋ลูก
ำอยากได้โชคแล้วแม่มาท่านได้โชคได้ลาภลูก
ใช่ไม่เอาสักทีนะลูกเนาะ
จ้าแม่ยอมรับอยู่จ้าแม่
แม่เหนื่อยแล้วเนาะเหนื่อยมากแล้วนะลูกเอาเนี่ยแม่เมื่อยมากเลยไม่ใช่ไม่เปล่าก็วันนั้นแม่ก็บอกเก็บสารเก็บอะไรแม่ก็บอกอยู่ไม่เอานะลูกนะ
ครับ
อ๋อเลขที่ศาลบ่แม่
ไม่เอาต้อง
ลูกก็จื้อบ่ได้แม่
ต้องมีหมองหน่อยลูกต้องมีสมองเนาะ
จ้า
เอามาในเจ้านาย
โอ้เดี๋ยวรอก่อนค่ะ
บ่เอาให้ก็ได้เด้อ
เอาแม่แม่หาลูกแม่
มาจากอินเดียได้ที่นี่จะไปอิสราเอลได้บ้างเลย
อืมสิไปอิสราเอล
ไปอิสราเอลได้บ้าง
อิสราเอลอ๋อครับ
เครื่องบิน
ขนมให้กินแน่
นั่นแล้ว
ขนมให้ลูกกินแน่
แม่
ขนมอยากกินขนม
อยากกินขนม
เอาใส่สี่ทิศเลยนะลูกสี่ทิศเลยนะลูกสี่ทิศเลยนะสี่ทิศเลยนะ
จ้า
ให้เลยสี่ทิศลูก
สี่ทิศ
ได้
นะครับ
สี่มาแล้วแม่นั่งเครื่องเลขตัวใดเนาะแม่เลขเครื่องบินแม่แม่จำได้บ่คะจ้ะโอ้เดี๋ยวแม่ให้
เดี๋ยวแม่ให้เนาะ
เดี๋ยวแม่ให้
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ เอฟ ซี เด้อใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวแม่ให้นะครับ
โอ้สี่ทิศสี่ทิศทางโน้นด้วยอืมให้แล้วแม่จะสี่ทิศแล้วแม่ ขนม
โอ้คนหวานขนมคนหยอดขนม
อืมสี่ทิศ
สี่ทิศเลยเอาเนาะโอ้มีคนหวานขนมหอมตัวนี้ขอคนละแชร์นะครับคุณผู้ชมขอคนละแชร์
มาไปเองก็ได้
ใครแชร์ก็ขอให้
บ่แม่บ่มาไปเองก็ได้บ่ท่านได้แต่งได้แล้วแม่ไปไป
แม่ลุกแล้วอ่ะ
โอ้ยแม่ย้อนแล้วย้อนแล้วย้อนแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เด้อแม่มาเด้อ
ได้ฝนก็เป็นได้ฝน
ผู้ใดฟ้อนผู้นั้นได้
ผู้ได้ฟ้อนผู้นั้นถือเลขเอาฟ้อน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 
ผู้ใดฟ้อนผู้นั้นได้เงิน
ฟ้อนเด้อฟ้อนเด้อฟ้อนจนจะถึงเลขกันว่า
ฟ้อนซอยแม่
ฟ้อนซอยแม่
เอาฟ้อนฟ้อนแม่ฟ้อน
พี่น้องเฮ้ย
คน
ยังไงเนาะลูกเนาะ
เต็มเต็มนะแม่
สาธุเนาะ
ค่ะ
มาเลยจ้าแม่
ทางพูดเลยบ่แม่
ค่ะแม่แล้วเนาะแม่เนาะมื้อนี้มาสวย
มาไว้เนาะ
มาว่า
แกง
ลงเครื่องปุ๊บมาปั๊บเลยลงเครื่องแม่
ลงเครื่องมา
มาจากอินเดีย
แล้วจังไดต่อกับขอสามตัวตรงๆสี
ใช่เลย
เอาพวงมาลัยมาให้ด้วย
ไป คะ
ไปทางนี้ค่ะเชิญค่ะ
ไม่ไปแม่ไม่ไป
ไปอยู่ตรงนี้
อืม
เอาพวงมาลัยเนาะ
ไปถ่ายรูปแม่
ฮะ
ขออนุญาตไหมถ่ายรูปแม่
ค่ะขอ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะแม่
ลูกแม่
แม่คนดัง
เจ้าแม่ตะเคียน
ไม่ เอาของแม่ไปอะเอาเอาลูกแม่ไปอ่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตไหม
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อ
รูปรูป
ตาหมอน
หลวงตาหมอน
ลูกศิษย์
คุณเด้
หลวงพ่อสวงเอาไปขออนุญาตไหมลูก
ขออนุญาตแล้วแม่
โอ้ ย
แล้ว
เก่งเนาะเก่งไอ้เบิ้งเก่งที่ไปหาตาหมอนเบิ้งเก่งแห้งเนาะลูกเนาะ
เบิ่งแม่หุ่นกับของงามที่หยัง
เก่งแห้ง
สวย
ทำไมสวยมาก สวยมาก สวยมาก สวยมาก
เออตามตัวตรง
ตัวแต่ละคนนะ
ขอหน่อย
ๆขออย่า
ร้อยปีแล้วนะลูก
กี่ปีแม่
เป็นล้านล้านปีเลยอ่ะ
เป็นล้านล้านปี
ใช่
ล้านเท่าไหร่แม่
ล้านเท่าไหร่แล้วลูก
ล้าน
มีช้างเนี่ยเปล่าเลยช้างอ่ะช้างอ่ะอยากได้ช้างแล้วนะ
อ๋ออยากได้ช้าง
จะได้เลยแม่ทั้งวันนี้ได้เลย
ช้างอ่ะ ช้างมันก็เก้าเนาะ
โอ้ช้างเก้า
ขามันล่ะลูก
ขาสี่
เอามาสิ ไหนล่ะ
กระดาษ
สวยมากเลยดอกไม้สีเหลืองชอบดอกสีเหลืองนะลูกชอบมากชอบมากเลยเนาะ
จ้ะอยากร่ำอยากรวยเลยเนาะอยากมีอัดเยอะๆแม่ก็ให้ตรงๆสามตัวตรงๆที่ได้มีนางร่ำมาพอ
อ่า ได้สิได้สิเอามาสิ